ทำไรบ่แก้ว จักป้าเปียก แล้วใจแกไม่ให้เมียซักอะ เมียไปคิดเล็กดู คิดแกไหน เล่นแกล้งอยู่หรอ เอ้า หันเหมือนหน้าตีเมียไม่ใช่หน้าตีมึงก็จำได้เป๊ะกูก็จำได้เมียซักง่ายกันตั้ง บ่อยครั้ง กูเมียไปด่านต้องกันเดี๋ยวไปใกล้ต้องไปไล่เบี้ยไปหลังเล่นปลายพี่อยู่แล้ว โอ้ไปด่านทองมีทองค่ายกันได้นะ ก็มีอยู่อีกนึง แต่ว่าหลานต้องอะไรรู้กันอยู่ มีแต่คนไปใกล้ไม่มีแต่คนใกล้ไปเจอ นายรู้เจ้าของหลานต้อง มีแต่คนไปใกล้อย่างเดียวไม่รอเบียร์ไม่เจอนักหน้าเจ้าของหลานต้องอะ เฮ้ยแกอยู่กลอกเบื่อก็ป่าไปจำน้ำกัน ทำใจได้มีก็ป่าไปจำน้ำกันไป สิ้นกลอกเบื่อเลย ร้อยจริงโควิดทีเดียว มาตักแกงไปช่วยละเปียกนี่มันแต่ว่ากูได้ปลาจอนทั้งหลายตัวเจ้า ไอ้ได้กบก้อยเหลาเล่น ผมไม่จ่าย กบกันเอง เปียกไอ้ได้ มาเอาถ้วยนะแกงปลาจอนแลกกับหลอกก็ไม่ต้องแลกไม่ต้องแลกมา แกงส้มปลาจอนกับลูกเข้ากันใกล้แกงกับมึงว่าเมียกูแกงเองนี่เป็ดรีดมาตา แกงร้อยไปตักสักตัวจะมาเปียกมา เดี๋ยวกูไปกูยุ่งอยู่กู แล เรียนภาษาอังกฤษอยู่เลย ว้า เรียนภาษาอังกฤษดู สีเหลือง yellow ไอ้ยะ มีดอีโต้โอ้ตันควันตันควัน <laughs> ร้อยหลายเปียกมะม่วง mango ปลาตัมมาจโยโอ้ มาบาเปล่าไม่เอาจ้ะ คนผิวดำนิโกรเตจังกิโลโอ้ป้าน ตาแดกกลางข้าวโคโรนาโควิด หน้าตีหัวไอ้จักดิกดิกนี่คนจีนโอ้ไปนู่นแล้วนายมึงจะกดภาษาอังกฤษแต่ที่ไอ้คำว่าไทยยัน ไทยมีตัวอะไรกี่ตัวไทยคำว่าไทย คำว่าไทยใจ ไม่เอาเล่นไม่เอาเล่นเอาแต่ไทย T H A จำ จำพอมึง T H A ไอ แล้วไอ้กับจำมันคล้ายๆกันเลยบอกแก <laughs> บ้าแล้วเลย ภาษาอังกฤษคนยิงไอ ยิง ยิงไอ คนยิงไม่มองเมินกลับรถอยู่เทินทำไมรถเดินเลยบอกแก้วจริง <laughs> ร้อยจริง ถ้าไปไหนไม่ใช่หน้ากากเพื่อนเจอในอก ตก แบบนั้นถ้าตกปิ๊บก็ปลางตัดปลางเดินแหละบอกแก้ว จริงเขาเกิดวิววันนี้ถ้าเดินไปตาหน้าที่11เจ็บนั้นก็ติดร่างกันเพลินแหละ ตก หรอยจริงเปียก มาแล้วเปียก มาเอาแกง พี่แก้วอ่ะ พี่แก้ว เมียเรียกแล้วเปียก เออ มาเอาแกงมา เออ